สวัสดีครับ ผมชื่ออารมาเตโอบองพิตา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ครับ เลขที่ 8 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนโต๊ด ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ครับ ประวัติและที่ตั้ง ปราสาทตาเมือนโต๊ดตั้งอยู่ที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ สร้างขึ้นมาประมาณ 1,000 ปีที่ผ่านมา ในสมัยของอาณาจักรขอม ตัวปราสาทสร้างจากหินทราย และมีลวดลายแกะสลักที่ยังเห็นได้ชัดเจนจนถึงปัจจุบัน ลักษณะของปราสาท ปราสาทนี้มีลักษณะเป็นอาคารหลังเดียว มีประตูทางเข้าเพียงด้านหน้า มีหอคอยรักอยู่ตรงกลาง และมีกำแพงล้อมรอบ ด้านในมีภาพแกะสลักเกี่ยวกับเทพเจ้าและความเชื่อในสมัยโบราณ เป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปะและวัฒนธรรมของคนในสมัยนั้น ความสำคัญและการดูแล ปราสาทตาเมือนโต๊ดเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าสำหรับประเทศไทย ปัจจุบันได้รับการดูแลและอนุรักษ์โดยกรมศิลปากร มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าใจและเห็นความสำคัญของโบราณสถานเหล่านี้มากขึ้น สรุปและปิดท้าย ปราสาทตาเมือนโต๊ดเป็นโบราณสถานสำคัญของสุรินทร์ มีทั้งความสวยงามทางสถาปัตยกรรม และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ควรอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลัง ขอบคุณที่รับชมครับ